สวัสดีสวัสดี
วันนี้วันพระธรรมสวัสดีค่ะ ธรรมสวัสดีค่ะ ถ้าคุณอยากเป็นมนุษย์ที่แท้ไม่เป็นแค่เหยื่อของอารมณ์ คุณคงต้องกลับมาที่ปัจจุบันขณะและเรียนรู้ว่าคุณมีปัจจุบันขณะที่ตื่นหรือจมอยู่กับอารมณ์หนึ่งอารมณ์ใด ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ตื่น คุณจะพบว่าคุณจะพัฒนาหัวใจของคุณที่เป็นหัวใจผู้หญิง ให้เป็นหัวใจของแม่ หัวใจของแม่ที่มีธรรมมีธรรมเป็นแม่เนี่ยแหละค่ะ แล้วใช้ชีวิตอย่างสงบเย็นเป็นประโยชน์ เป็นหัวใจของโพธิสัตว์ และเมื่อคุณรู้ทันไหว ใจของคุณจึงเบิกบาน เพราะความทุกข์ตามมาไม่ถึง และคุณจะรู้ว่าชีวิตในปัจจุบันขณะมันทันสมัยจริงๆ เพราะรู้ทันไหวใจจึงตื่นค่ะ วันนี้วันพระธรรมสวัสดีนะคะ